ก็สวัสดีนะครับทุกคนครับวันนี้พ่อก็พาน้องโก๊ะกับพี่แอมนะครับ เอารถโฟวิลมาทดลองวิ่งนอกสถานที่กันนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูรถน้องโก๊ะกันครับน้องโก๊ะพาดูรถน้องโก๊ะหน่อยครับ
อันนี้ก็จะเป็นลายไททันนะทุกคนนี่
มีลายไททันด้วย
อันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะชื่อว่าเอเลน
อ๋อเป็นตัวเอเลนครับแล้วของพี่แอมล่ะครับ
นี่เป็นลาย My Little Pony ใช่
ลายโพนี่นะครับ
ใช่
ทำไมต้องมีลายด้วยครับ เพราะว่ารถเราเหมือนกันนะครับก็ต้องติดลายนิดหน่อยเพื่อที่จะให้จำรถตัวเองได้ใช่ไหมครับ
ใช
จะได้ไม่หลงนะเวลาบังคับนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยครับพี่แอมครับ
่ ได้
โอ้พี่แอมรอดครับไม่คว่ำครับ น้องโก๊ะเรียบร้อยครับเด้งกลับคืน
มานะ
ครับพลิกกลับคืนเลยครับ พี่แอมจะลองอีกทีครับ โอ้โห พี่แอมไม่พลิกนะครับต้องช่วย ยังไงครับช่วยไหมครับ ช่วยหน่อยครับ น้องโก๊ะขอแก้มือครับ โอ้โห โอ้โห พี่แอมไม่รอดครับ
นี่ทุกคนทางลงของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะ
โอ้โหพี่แอมพุ่งแรงเกิน ขึ้นได้ครับไหนไปดูน้องโก๊ะลงหน่อยครับ ไหนลงยังไงครับ
ลงนี่พอเวลาลงมาเราก็จะ ลงมาตรงนี้แล้วเราก็เลี้ยวแล้วก็ลงไปเลี้ยว
แล้วเราก็เลี้ยวนี่ครับ
โอเคได้แล้ว
ไปเลยครับเลี้ยวเลยครับ พี่แอมตามมาครับ
โอ้ย
พี่แอมเลี้ยวดีๆนะครับ พี่แอมระวังหัวทิ่มนะครับ ตอนนี้น้องโก๊ะมาแล้วครับหนึ่งรอบครับ น้องโก๊ะครับเมื่อกี้พี่แอมเขาขึ้นแบบไม่ต้องใช้มือช่วยน้องโก๊ะลองหน่อยครับ โชว์หน่อยครับโชว์ฝีมือหน่อย เห็นไหมขึ้นได้ด้วยพี่แอมตามมาครับ
เดี๋ยวถ้าเราไปตรงอ่ะมันก็ จะขึ้นไม่ได้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายด้วยเลี้ยวขวามันก็จะไปได้
อ๋อเราต้องเลี้ยวด้วยนะครับ <laughs> เห็นไหมพี่แอมขึ้นได้เลยครับ ค่อยๆลงนะครับ
ค่อยๆลงก็คือต้องยึกยึกอย่างนี้
ต้องยึกยึก ยึกยึกยักยักมันเป็นยึกยึกยักยัก
ยักยัก ยักยักหนึ่งหนึ่งโก
มันเป็น เอามาคนละเพลงแล้วไปต่อครับ
เป็นดึกดึก
เตรียมรอน้องก่อนนะครับ อย่ามาตำตูดกันนะครับ
ตำตูดตำ
ตำตูดรถครับไม่ใช่ตูดคนครับ เลี้ยวครับเลี้ยวครับ น้องโก้เลี้ยวครับ
เลี้ยวอยู่นะ
<laughs> มาครับพี่แอมมาครับโอ้โหพี่แอมมาแบบหัวที่หัวตามมาเลยครับออกนอกลายครับ <laughs> พี่แอมออกนอกลายเลยครับ มาดูขึ้นเนินกันอีกสักรอบครับเดี๋ยวเราจะไปหา location ใหม่วิ่งกันแล้วครับ อ้าวสบายสบายเลยนะครับ ยามไปครับ โอ้ฟรีฟรีครับ ขึ้นง่ายเลยนะครับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นโอ้โห
โดนพี่แอมยิง
มายังไงเนี่ยคว่ำแต่อยู่ท่าเดิมนะพี่แอม โอเคครับเราจะมาวิ่งผ่าป่าทูบกันนะครับ
ใช่
ป่าทูบก็ เป็นร่องของตีนวัวนะครับฝูงวัวเดินกันนะน้องโก้นะครับ
ใช่ฝูงวัวจะไปอาบน้ำเดินไปอาบน้ำตรงนู้น
มันก็จะ ครับมันก็เลยทิ้งร่องรอยไว้ใช่ไหมครับ
ใช่
รถน้องโก้จะผ่าร่องตีนวัวไหวไหมครับ
ไปสิ
ติดแล้วครับพี่แอมติดแล้วครับ ไหวไหมเอ่ย
รถถอยหน่อย
พี่แอมต้องถอยตั้งหลักก่อนครับ หญ้าพันล้อแล้วครับ
เดี๋ยว
น้องโก้ขอก่อนครับ โอ้โหใจร้อนไปก่อนเลยจ้า สายตัวสายตัว <laughs> ล้อพันหญ้าเลยครับน้องโก้ครับ โอ้โหร่องอย่างลึกครับร่องตีนวัวครับ อย่าชนตูดกันนะครับ โอ้โหน้องโก้ครับ อย่างลึกเลยครับร่องนี้ครับมาช่วยหน่อยเอาพี่แอมโอ้โห หงายท้องหงายไส้ ตอนนี้นะครับน้องโก้กับพี่แอมก็พารถมาถึงบริเวณริมสระนะครับตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วย เป็นต้นผักบุ้งเครือผักบุ้งนะครับ ก็จะไม่ค่อยมี ร่องตีนวัวแล้วนะครับไป เด็กๆครับไปกันต่อครับ โอ้โหของใครนะไปก่อนเลยครับ
รถโก้
นี่บรรทุกดอกบัวด้วยนะครับ หกไหมครับ ของพี่แอมเป็นยังไงครับ
ติด
ของพี่แอมติดนะครับ หญ้าสูงครับ บวกกับเครือผักบุ้งด้วยครับดอกบัวร่วงแล้วพี่แอม
สวยอะ ดอกบัว
สีขาวด้วยเนาะ
ใช่
พี่แอมครับ ขาวๆแบบนี้เกลือแบบนี้เหมือนพ่อนึกถึงหิมะเลยครับ
หิมะ
เดี๋ยวพ่อลองใส่เอฟเฟกต์หิมะหน่อยนะครับ นี
เย้หิมะตกแล้ว
่ มาขี่รถผจญท่ามกลางหิมะกันครับ
ไป พี่แอมลืมเปิด
พี่แอมตามมาเลยนะ หิมะตกหนาวไหมครับ
หนาว
น้องโก๊ะพี่แอมครับเป็นยังไงครับเอารถออกมาเล่นนอกสถานที่ครับ
สนุกมาก
แล้วสนามของเราเป็นไงครับ
สวยแบบทุลักทุเล
ธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับน้องโก๊ะกับพี่แอมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปของเราอย่าลืม
กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่แอมด้วยค่ะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเดี๋ยวน้องโก๊ะเมื่อกี้นี่เห็นพยายามจะแกะ ฝักบัวเป็นไงติดใจเหรอครับ <laughs> ได้ฝักบัวติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย